มีวิชาตัวเบาเท่านั้น นั่นเดินไปดูเขาตัดกิ่งมะยงชิด
ช่องนี้เราทำขึ้นมาเพื่อเก็บเอาไว้ให้ลูกดูตอนโต ถ้ามันสามารถที่จะเปิดรับรายได้ได้ เราก็จะนำเงินนั้นมาเป็นทุนการศึกษาให้น้องเปียโนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเปียโนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเปียโนซ่าพาลุย
ช่วงลุยสวน
ไปส่วนเราเดินไป เดินไปดูเขาตัดกิ่งมะยงชิด วันนี้จะพลุงพลังสักหน่อย เราป๊าป๊าเราไม่อยู่แล้วเราก็อยู่กันสองคนนะลูกนะ โอ้ยจะห้อยหัวอย่างนั้นทำไมเราเดี๋ยวก็ตกหรอก
วันนี้มาลงกิ่งมะยงชิดกัน ทราบไว้นานแล้วจริงๆมันต้องลงตั้งแต่เดือนสิงหานู่น แต่ครั้นี้ว่างานมันเยอะ
ทั้งบันไดทั้งนั่งร้านคือเชื่อถืออะไรไม่ได้เลย <laughs> ต้องมีวิชาตัวเบาเท่านั้น นั่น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 พูดไปทันขาดคำ คุณโนก็นั่งแกว่งขาแบบ อะไรลูกยุงกัด เฮ้ยมีลูกด้วยอันเนี้ยมีติดลูกด้วย เนี่ยลูกสามลูก
ช่วงนี้มะยงชิดกำลังออกดอกแล้วนะคะ อันนี้ดอกรุ่น2ค่ะ ส่วนรุ่นแรกก็คือที่เห็นไปเมื่อกี้นะคะ ขนาดลูกจะอยู่ที่ประมาณเล็กกว่าหัวไม้ขีดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวให้น้องเปียโนพาไปชมใน EP หน้าแล้วกันนะคะ
นี่ขนมาแล้วนะ
พอตัดลงมาเราก็ต้องมาตัดแต่ง ให้มันสมดุลกับตุ้ม บางกิ่งบางทีเนี่ยกิ่งมันใหญ่เกินไปตุ้มมันเล็กมันเลี้ยงไม่ไหวแล้วก็ตัดแต่งลด ให้มันการคายน้ำมันลง ตัดแต่งกิ่งมันเยอะไปแล้วก็ตัดแต่ง เห็นว่าพอแล้วก็โอเค พอตัดแต่งเสร็จก็ตัดเชือก มันรัดกิ่วอยู่เนี่ยรัดกิ่วนะ เพราะว่ามันเอาลงช้าเกินกำหนด มันกิ่งมันโตแล้วเชือกมันรัดอยู่ไม่โตก็น้ำเลี้ยงก็เดินไม่สะดวก เราก็มาตัดออก อย่างคนซื้อกิ่งไปใครซื้อกิ่งไปแล้วยังมีอย่างนี้อยู่มีผ้ามีอะไรอยู่เนี่ย เราก็ดูว่าแผลมันเป็นยังไงนะถ้าแผลมันยังใหม่อยู่ก็ ลงดินไปสักเดือนหนึ่ง แล้วค่อยมากรีดเอาออกคัตเตอร์กรีดออก แต่อันนี้มันเกินกำหนดแล้วมันอยู่บนต้นแผลมันติดแน่นดีหมดแล้วเนี่ย ก็
ไหนแผล
แกะออกได้เลยเนี่ยน้ำ EM
น้ำ EM
มีผสม EM ลงไปในน้ำนิดหน่อยแล้วก็
ปุ๋ย
มียูเรียนิดหน่อยเยอะไม่ได้นะตายนิดบางมากนิดเดียวแล้วก็สำคัญที่สุดในนี้ก็คือน้ำนั่นแหละพอตุ้มลงมาจากต้นเนี่ยมันจะแห้งกิ่งมันดูดน้ำแห้ง
อันนี้เป็นดินผสมแกลบแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยสูตร16เข้าไปนิดเดียวนะคะ
แล้วก็กรีดถุงออก พอกรีดถุงเสร็จแล้วก็อันนี้ก็ใส่ไปครึ่งใส่ดินไปครึ่งถุงก่อน ใส่ดินไปครึ่งถุงแล้วก็แทง
แทงรอบๆแทงให้มันตึงสี่มุมแทงให้มันตึงสี่มุมแล้วก็ปรับให้มันตรง ปรับให้มันตรงแล้วก็ไอ้ถุงที่กรีดแล้วก็เอาใส่ไปแล้วก็ปรับให้มันอยู่ตรงกลางเห็นไหมล่ะ ปรับให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยพอมันได้กลางแล้วเราก็ใส่ ถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่แทงดินมันก็ไม่แน่นดัดต้นให้มันตรงดัดต้นให้มันตรงไม้เนี่ยดัดวิธีดัดก็แทงลงไปให้ตรง
แทงแล้วเราก็
แล้วถ้ามันไปโดนรากอาจจะเป็นไรไหมอะ
ไม่โดนดิเรา
เราจะรู้ได้ไงอะรากมันอยู่ในถุง
รู้สิเอียงเอียงหน่อย
แล้วถ้าแทงไปโดนมันจะตายเลยเหรอ มันจะตายไหม
ตายสิ
วิธีการดัดก็ใช้เชือกมัดทีละป้องละป้องดัดให้มันตรง
ต้นไม้มันเอียงไปทางนี้ใช่ไหมเราก็ดึงเข้ามาหาไม้เนี่ยมันก็ตรง แล้วก็เชือกมัดดัด
พอคุณยายทำเสร็จคุณตาก็จะเข็นเอาไปเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หลังจากนั้นคุณตาก็จะต้องหยอดน้ำค่ะ หยอดให้ครบทุกถุงนะคะ หยอดหลายๆรอบเลยค่ะ น้ำจะได้ลงจนถึงก้นถุงนะคะ แล้วต้องนับจากวันนี้ไปอีก 30 วันนะคะ หลังจากนั้นก็ส่งลูกค้าได้เลยจ้า เป็นไงบ้างคะ EP นี้สนุกไหมคะ น้องเปียโนพาไปตัดกิ่งพันธุ์มะยงชิด ช่วงนี้มะยงชิดกำลังออกดอกอยู่นะคะ แล้วก็กำลังติดลูกบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชม EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย